แน่นอนเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับลูกศิษย์เรานะคะที่ได้รับรางวัลถึงสองคนเลยนะคะคนหนึ่งเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ในหลักสูตรสรีรวิทยานะคะทั้งสองหลักสูตรก็เป็นหลักสูตรของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ฉะนั้นเขาก็เป็นตัวแทนของหลักสูตรแล้วก็เป็นตัวสะท้อนคุณภาพของหลักสูตรฉะนั้นเราก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยกับรางวัลสองชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะนางสาวอัญจรีอินจันทร์นะคะ นิสิตปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ รู้สึกดีใจและภูมิใจที่งานวิทยาวิทยานิพนธ์ของตัวเองเป็นที่ยอมรับแล้วก็ได้เผยแพร่ให้คนอื่นได้ได้รู้ถึงงานตัวเองด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐกรคำแก้ว นิสิตปริญญาเอกสาขาสรีรวิทยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก็มีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ ที่เราสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมให้เป็นที่รู้จักเผยแพร่ผลงานให้กับผู้คนอื่นๆได้รับรู้นะครับ
จริงๆเป้าหมายของ การจัดการเรียนการสอนของทุกหลักสูตรเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรอะไรคือเป็นหนึ่งในนั้นคือการสร้างคนที่มีคุณภาพนะคะแล้วถ้าเป็นระดับปริญญาโทปริญญาเอกนั้นเราเน้นไปที่การสร้างนักวิจัยนะคะเขาก็จะเป็นนักวิจัยรุ่นเยาว์รุ่นใหม่ทั้งสองคนเลยที่เรามีความคาดหวังว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ไปเนี่ยเขาจะสามารถนำความรู้นั้นเนี่ยไปสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับประเทศให้กับโลกแล้วก็ทำให้งานนั้นมีคุณค่านะคะต่อสังคมต่อไปค่ะนั่นคือเป้าหมายหลักๆนะคะแต่จริงๆศาสตร์ด้านสรีรวิทยากับด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นเป็นศาสตร์พื้นฐานนะคะศาสตร์พื้นฐานมันเปรียบได้กับงานวิจัยกลางน้ำอะค่ะที่เราจะต้องมาเพิ่มคุณค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ถ้าเรามองในแง่ของ งานทางด้านสุขภาพนะคะฉะนั้นการใช้ความรู้พื้นฐานเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมีคุณค่ายังไงมีผลดีผลเสียต่อสุขภาพยังไงก็จะเป็นองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ในการที่จะ สร้างผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคต่อไปนะคะค่ะค่ะอย่างของอัญจรีนี่เขาทำเรื่องยาหอมนะคะจริงๆแล้วเขาเอายาหอมซึ่งเป็นองค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยที่มีมายาวนานแล้วและเป็นของไทยจริงๆยาหอมที่เราได้มานี่เป็นของโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นนะคะจากจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลต้นแบบเลยที่รับรางวัลทางด้านแพทย์แผนไทยฉะนั้นเราก็อยากจะพิสูจน์ การใช้ในตำราตามตามตำราแพทย์แผนไทยนะคะว่ามันมีประโยชน์จริงๆเราทดสอบทั้งในสัตว์ทดลองแล้วก็ทดสอบทั้งในคนนะคะว่ายาหอมนั้นมีประสิทธิภาพจริงๆนี่เขาทดสอบให้กับคนที่มีภาวะ มึนงงเวลาเปลี่ยนท่าทางซึ่งยาหอมเราก็ใช้สำหรับอะไรที่เป็นภาวะวิงเวียนอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ตอบโจทย์ก็เอาตรงนี้ค่ะมาต่อยอดเป็นองค์ความรู้ใหม่นะส่วนของณัฐกรนั้นเขาทดสอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์น้ำพรหมิซึ่งเพิ่มความจำฉะนั้นเขาทดสอบทั้งในสัตว์ทดลองแล้วก็ในในคนเหมือนกันน้ำพรหมิที่ที่ทำขึ้นมาใหม่ก็ ทำให้มีรสชาติ น่ารับประทานดื่มง่ายสำหรับผู้สูงอายุเห็นมันก็เป็นตัวนวัตกรรมที่เป็นเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่านะคะที่จะให้คนไทยเราใช้ในราคาที่ไม่แพงมีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพค่ะ
ค่ะ ก็คืองานวิจัยที่ทำก็คือดูผลของยาหอมนวโกฐต่อภาวะความดันโลหิตต่ำขนาดเปลี่ยนท่า ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะคะว่ายาหอมมันเป็นเป็นที่นิยมในการบรรเทาอาการหน้ามืดวิงเวียนในคนแก่ แล้วก็มีงานวิจัยเบื้องต้นว่ายาหอมช่วยเพิ่มความดัน ซึ่งตอบโจทย์ในการช่วยช่วยแก้การวิงเวียน แต่ยังไม่มีการศึกษาอาการเฉพาะทางค่ะ ก็คืออาการเฉพาะทางก็คืออาการหน้ามืดวิงเวียนเมื่อเปลี่ยนท่าอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นงานวิจัยนี้ก็คือเป็นการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้กับการศึกษาในการรักษาอาการเฉพาะทางตรงนี้ ซึ่งอาการหน้ามืดวิงเวียนเนี่ยขนาดเปลี่ยนท่าเนี่ยเป็นพบมากใน วัยกลางคนถึงสูงวัย แล้วก็มักจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบางครั้งก็ส่งผลถึงการเสียชีวิต แต่งานนี้จะตอบโจทย์ตั้งแต่ต้นน้ำอะค่ะ คือเราพบว่าสมุนไพรปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีการควบคุมคุณภาพที่ดีใช่ไหมคะ ทำให้สรรพคุณในแต่ละครั้งมันไม่สม่ำเสมอ แล้วก็มันอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นงานวิจัยนี้ก็คือศึกษาตั้งแต่กับเป็นการพิสูจน์เอกลักษณ์สมุนไพรทางเคมีค่ะ เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพ เป็นการตอบโจทย์ให้เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมขนาด เอส เอ็ม อี อะค่ะ ที่จะหากระบวนการอะไรที่ควบคุมคุณภาพที่ราคาถูก แล้วก็รวดเร็ว ดังนั้นงานวิจัยนี้ค่ะ เราจะเริ่มพัฒนาองค์ความรู้ตั้งแต่ต้นน้ำ คือเราหากระบวนการควบคุมคุณภาพให้กับ เอส เอ็ม อี อันดับที่หนึ่งค่ะ อันดับที่สองนะคะ เป็นการศึกษาในสัตว์ทดลองนะคะ เป็นการศึกษาเพื่อศึกษากลไกและผลของยาหอม ต่อภาวะความดันโลหิตต่ำขนาดเปลี่ยนท่าในหนูแรดนะคะ ซึ่งในหนูแรดเนี่ยเราจะ ประดิษฐ์อุปกรณ์ตัวหนึ่งอะค่ะ เขาเรียกว่าเตียงปรับระดับอะค่ะ ให้หนูเนี่ยปรับระดับอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เกิดภาวะความดันโลหิตต่ำขนาดเปลี่ยนท่านะคะ เพื่อตอบโจทย์ว่ายาหอมตัวนี้มีกลไกยังไง และสุดท้ายเป้าหมายสำคัญของงานวิจัยนี้ก็คือการนำไปใช้ในคนค่ะว่ายาหอมตัวนี้มีประสิทธิผลต่อภาวะดังกล่าวนี้ได้ยังไงค่ะ นี่เป็นที่มาก็คือเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ตั้งแต่ต้นน้ำคือตั้งแต่วัตถุดิบ ผู้ผลิต แล้วก็คำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์เชิงประจักษ์ถึงกลไกในสัตว์ทดลอง แล้วก็ผลเชิงประจักษ์ประสิทธิผลในผู้ป่วยจริงค่ะ คือผลที่ได้สามส่วนหนึ่งเราได้กระบวนการตรวจสอบคุณภาพที่แม่นยำราคาถูกอันหนึ่งแล้วนะคะ อันที่สองเราได้คำอธิบายว่ายาหอมนวโกฐเนี่ยลดการเกิดภาวะความดันโลหิตต่ำขนาดเปลี่ยนท่า โดยช่วยเพิ่มความดันแล้วก็ เพิ่มอัตราการเต้นหัวใจ แล้วเมื่อนำเอาไปใช้คนนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงวิเคราะห์การทดลอง แล้วก็เริ่มได้ได้ไปศึกษาใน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 ผู้ป่วยแล้ว พบว่าผลก็สอดคล้องกับในสัตว์ทดลองด้วยค่ะ คืออ่า ยาหอมนวโกฐที่เราได้จากโรงพยาบาลจันฟั่นเนี่ยเป็นผงค่ะ คือเรากินตามแบบโบราณก็คือชงน้ำอุ่นค่ะ ดื่มกินค่ะ คือคือในการกินนะคะ เราเราอ้างอิงตามบัญชียาหลักแห่งชาติ เพราะยาหอมนวโกฐเนี่ยถูกบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติ ก็คือให้ละลายน้ำดื่มค่ะ ที่ประมาณประมาณหนึ่งมิลลิลิตรอะค่ะ ประมาณหนึ่งแก้วอะค่ะ เป็นน้ำอุ่นละลายแล้วก็ดื่มกินค่ะ ปัญหาหลักๆคือมันเป็นการศึกษาครั้งแรกที่นำยาหอมนวโกฐอะค่ะมาใช้อาการเฉพาะทาง ซึ่งการศึกษาอาการภาวะความดันโลหิตต่ำขณะเปลี่ยนท่าเราต้องพัฒนาโมเดล คือรูปแบบการทดลอง ตั้งแต่การทดลองในคนที่เราต้องพัฒนาอุปกรณ์ค่ะ ก็คือเตียงปรับระดับให้สามารถกระตุ้นให้เกิดภาวะดังกล่าวในหนูได้จริง ดังนั้นเราก็ต้องมันจะปัญหาคือพัฒนาอุปกรณ์ให้เหมาะสม ให้เหมาะสมกับการทดลอง ซึ่งเราก็สามารถพัฒนาแล้วก็เหมาะสมและทำเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้จริงค่ะ ส่วนที่สองก็คือจำนวนของอาสาสมัครคือผู้ป่วย เนื่องจากมันเป็นอาการเป็นเป็นภาวะหรือเป็นอาการที่เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วก็มักจะพบในคนแก่ ดังนั้นในการหาอาสาสมัครเนี่ยเราต้องเจาะลงไปในแต่ละชุมชนนะคะ ต้องลงลึกไปแต่ละชุมชน เพราะว่าผู้สูงวัยบางทีอาจจะได้รับข่าวสารในการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างน้อย ดังนั้นเราก็ต้องไปเจาะในแต่ละชุมชนไปร่วมมือกับรพสตแต่ละชุมชนในการหาอาสาสมัครให้เข้าถึงผู้ป่วยได้มากที่สุดค่ะ สิ่งแรกคือต้องขอบคุณทีมอาจารย์ที่ปรึกษาโดยเฉพาะอาจารย์ที่ปรึกษาหลักอะค่ะ อาจารย์กองกลางในการเชื่อมั่นและก็ให้โอกาสใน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 งานที่ค่อนข้างใหญ่ มันเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่และเชื่อมั่นว่าเราจะทำได้ แล้วเราค่อนข้างมีทีมอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งในส่วนของอาจารย์ที่ปรึกษาจากภาควิชาสรีรวิทยาคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ในการปรึกษาในเรื่องสัตว์ทดลองค่ะ แล้วเราก็มีทีมอาจารย์ที่ปรึกษาจากคณะเภสัชที่คณะมหาลัยนเรศวรแล้วก็มหาลัยมหิดลค่ะ ในการเกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพพิสูจน์เอกลักษณ์ทางเคมี แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์ค่ะ เป็นการช่วยให้คำปรึกษาในการออกแบบทางด้านคลินิกที่ดีค่ะ ขอบคุณแหล่งทุนต่างๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ <laughs> ที่สามารถฝ่าฟันแล้วก็พัฒนานวัตกรรมเป็นการพัฒนาสมุนไพรแบบครบวงจรนะคะ เชิงคุณภาพด้วยค่ะ
เสริมนิดนึงได้ไหมคะจะต้องขอบคุณโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นด้วย เพราะนั่นคือต้นทาง แล้วก็เป็นผู้ใช้เป็น user จริงๆฉะนั้นผลงานนี้ก็จะกลับไปสู่ชุมชน แล้วก็ไปสู่ต้นทาง ซึ่งเป็นที่มาของชิ้นงานจริงๆนะคะค่ะ
เนื่องจากเราเล็งเห็นว่าสังคมปัจจุบันเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งปัญหาที่สำคัญของผู้สูงอายุที่พบบ่อยก็คือความจำเสื่อมนะครับ แล้วก็ความจำเสื่อมชนิด หลอดเลือด ขาดสมองขาดเลือดเนี่ยนะครับทำให้ ยังไม่มียารักษาที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ดังนั้นเราจึงเล็งเห็นว่าสมุนไพรพรหมิเนี่ยนะครับมีสรรพคุณบำรุงความจำนะครับ แล้วก็ อาหารเสริมปริมาณอาหารเสริมปัจจุบันนี้นะครับก็มีการผลิตเป็นชนิดเม็ดนะครับซึ่งปัญหาในผู้สูงอายุก็คือปัญหาในการกลืนยากนะครับแล้วก็ปัญหาในเรื่องของความปลอดภัยในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเราจึงมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์พรมมิเนี่ยจากชนิดเม็ดเป็นชนิดน้ำนะครับซึ่งผสมกับลูกหม่อนนะครับซึ่งก็สามารถที่จะรับประทานได้ง่ายในผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ มีรสชาติอร่อยนะครับในงานวิจัยของผมเนี่ยก็คือศึกษาถึงประสิทธิผลของน้ำพรมมิเนี่ยนะครับว่ามีการเพิ่มความจำแล้วก็มีการเพิ่มการไหลของเลือดไหมนะครับแล้วก็ศึกษาถึงความปลอดภัยในผู้สูงอายุนะครับว่ากินพรมมิไปแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยแค่ไหนนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุสุขภาพดีอายุ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบ ปีนะครับแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ กินเนี่ยเราจะให้ผู้สูงอายุรับประทานทั้งสิ้น สิบสอง สัปดาห์นะครับแล้วก็ดูให้อาสาสมัครเนี่ยมา วัดประเมินผลต่างๆนะครับทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แล้วก็วัดความจำวัดการไหลของเลือดแล้วก็เจาะเลือดเพื่อดูความปลอดภัยนะครับค่าชีวเคมีต่างๆในเลือดนะครับ ผลออกมาแล้วเนี่ยในการศึกษาเนี่ยเราเลือกอาสาสมัครแบบสุ่มนะครับแล้วก็ปกปิดอาสาสมัครแล้วก็นักวิจัยนะครับเพราะฉะนั้น ผลออกมาก็คือจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มพรมมิแล้วก็กลุ่มที่ให้ยาหลอกนะครับ เราจะ ผลออกมาก็คือเป็นที่ชัดเจนว่าในกลุ่มที่ให้กินพรมมิเนี่ยนะครับมีความเร็วของความจำเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่ากลุ่มที่กินยาหลอกนะครับแล้วก็การไหลของเลือดโดยเฉพาะที่หลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยนะครับก็พบว่ามีความการไหลของเลือดที่เพิ่มขึ้นนะครับในกลุ่มของพรมมิมากกว่ากลุ่มที่ให้กินยาหลอกนะครับดังนั้นการเพิ่มของความจำจึงคิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากส่วนหนึ่งคือการเพิ่มการไหลของเลือดที่ไปสู่สมองนะครับแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็พบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของค่าชีวเคมีต่างๆในเลือดนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุสามารถรับประทานน้ำพรมมิผสมลูกหม่อนเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับเนื่องจากเราศึกษาในผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราเลือกผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวแน่นอนว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีโรคประจำตัวนะครับดังนั้นการคัดเลือกอาสาสมัครเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแต่เราก็พยายามที่จะศึกษาหาอาสาสมัครโดยการลงพื้นที่จริงนะครับแล้วก็คอนแทค กับรพสตนะครับเพื่อที่จะ หาอาสาสมัครลงชุมชนจริงแล้วก็เอาเครื่องวัดความดันไปวัดจริงในอาสาสมัครตามบ้านเลยนะครับแล้วก็ในผู้สูงอายุเขาอาจจะมีการหลงลืมเราก็ต้องโทรหานะครับโทรหาอาสาสมัครแล้วก็คอยเตือนให้เข้ามารับการวิเคราะห์ค่าต่างๆในตามที่เรานัดนะครับแล้วก็คอยเตือนว่า ไม่ให้ลืมกินยาอย่างเงี้ยนะครับครับอันนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคที่พบนะครับก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายส่วนเลยนะครับในงานวิจัยนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อนุเคราะห์เครื่องมือนะครับรองศาสตราจารย์ จินตนาพรวัฒนาธรจากม.ขอนแก่นก็วิเคราะห์เครื่องมือในการวัด โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในเรื่องของความจำนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องตรวจความเสี่ยงสมองขาดเลือดโดยอาจารย์วัชราแก้วมหานินคณะสาเวช ของมอนเรศวรเนี่ยนะครับแล้วก็อาจารย์กรกนกอิงคณินันท์อาจารย์เนติวรนุชนะครับที่เป็นผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำพรมมิตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ นายแพทย์พีรพงษ์เทียราภิวัฒน์นะครับแล้วก็แพทย์หญิงดวงนภารุ่งพิบูลโสภิตนะครับอาจารย์อรวีคงสมบัติอาจารย์จันจิราวสุนทราวัฒน์นะครับแล้วก็นักวิจัยที่อยู่ใน แลบสรีรวิทยาของอาจารย์กรองกาญจน์ ชูทิพย์ทุกคนนะครับและที่สำคัญก็คือต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรองกาญจน์ ชูทิพย์นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้งานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ให้ทุนวิจัยนะครับ ทีเซลส์นะครับที่ให้ทุนวิจัยหลักในโครงการในครั้งนี้ครับ
ค่ะค่ะก็ผลที่ได้เนี่ยจริงๆเรามีไอเดียที่รองรับสิ่งที่เราทำต่อเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะอย่างของยาหอมเนี่ยค่ะ เราจะเก็บ N เพิ่มเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยเนี่ยยิ่งเยอะก็จะยิ่งดีเพื่อที่จะยืนยันผลให้แน่ชัดนะคะนอกจากนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือเราอาจจะต้องย้อนกลับไปกลับไปเก็บเคสของจริงที่โรงพยาบาลพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยนะคะว่าผู้ที่ได้รับยาหอมสูตรนวโกฐเนี่ยค่ะเขาดีขึ้นไหมเขายังไงอันนี้ก็จะตอบโจทย์ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงนี่ก็เป็นส่วนที่น่าจะต้องทำแล้วก็นอกจากนั้นเรา จะมองถึงเรื่องของการ transfer เทคโนโลยีสู่ภาคเอกชนด้วยว่าเทคโนโลยีที่เราได้เนี่ยภาคเอกชนจะนำไปพัฒนาต่อยังไงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมนะคะส่วนทางฝั่งของน้ำพรหมมินั้นเนื่องจากเราทดสอบในกลุ่มของอาสาสมัครสุขภาพดีที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผลที่ได้เนี่ยกลุ่มที่เห็นผลค่อนข้างชัดเจนคือกลุ่มที่อายุมากๆฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำต่อแน่นอนในกลุ่มของผู้สูงอายุที่เริ่มมีความจำเสื่อมจริงๆที่มีพยาธิสภาพจริงๆกลุ่มนั้นนะคะถ้าได้รับพรหมมิเข้าไปเราก็เชื่อว่าน่าจะช่วยให้ความจำเขาดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นมากจริงๆแล้วนอกจากนั้นเรายังมีสูตรน้ำพรหมมิอีกหลายแบบเลยที่ต้องเก็บไว้เป็นความลับนะคะที่จะต้องเผยโฉมออกมาในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสำหรับเด็กที่เป็น เครื่องดื่มสำหรับเด็กมันยังมีอีกหลากหลายรูปแบบที่เราจะพัฒนาเป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดขึ้นมาได้ค่ะคือศาสตร์ด้านสรีรวิทยากับวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยจริงๆเป็นศาสตร์พื้นฐานแต่เป็นศาสตร์พื้นฐานที่มีความสำคัญมากเพราะทำให้เรารู้จักร่างกายมนุษย์ว่ามันทำงานยังไงเรามีชีวิตอยู่ได้ยังไงและชีวิตที่มีคุณภาพนั้นเป็นยังไงนะคะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่สุขภาพไม่ดีหรือสุขภาพเสียไปเนี่ยศาสตร์ด้านสรีรวิทยาจะมาเติมเต็มในการแก้ปัญหาฉะนั้นนิสิตที่จะมาเรียนสาขานี้เนี่ยหนึ่งต้องมี passion มากๆเลย passion คือมีความรักมีความพอใจหรือจริงๆมีความคลั่งไคล้ที่อยากจะรู้จักร่างกายนี้ให้ดีที่สุดเลยเพื่อที่จะหนึ่งจริงๆแล้วต้องเอาไปใช้เพื่อดูแลตัวเองให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง แล้วก็พอรู้จักร่างกายตัวเองแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้นั้นไปแก้ปัญหา เพื่อที่จะแก้ปัญหาเชิงสุขภาพเนี่ยให้กับคนอื่นๆนะให้มีสุขภาพดี ไม่ว่าความรู้นั้นจะไปตอบโจทย์ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพ เพื่อรักษาโรคเพื่อป้องกันโรค หรือว่าเพื่อที่จะแก้ปัญหาอื่นๆ ที่ทำให้ทุกคนมีสุขภาพกายที่แข็งแรง แล้วก็สุขภาพกายที่แข็งแรงย่อมมาพร้อมด้วยสภาพจิตใจที่ร่าเริงเบิกบาน ก็จะกลายเป็นคนที่มีคุณภาพนั้นคุณภาพของคนนี่เป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยของสังคมที่จะทำให้สังคมเนี่ยมีคุณภาพมีความสุขแล้วก็ มีความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ก็คืออย่างแรกเราต้องมีโฟกัสที่ชัดเจน อย่างการมาเรียนเนี่ยค่ะ เราต้องมีโฟกัสว่าเป้าหมายของเราคือ หนึ่ง พัฒนาตัวเองในความคิดเชิงระบบในการพัฒนาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกหรือ พี เอช ดี ในการช่วยพัฒนาต่อ ก็ต้องมาโฟกัสว่าที่เรามาเรียนเพื่อเราต้องการอะไร ต้องการความรู้ ต้องพัฒ- พัฒนาทักษะในด้านต่างๆค่ะ พอเรามีโฟกัสเราจะรู้ว่าต่อไปเราจะมีวิธีในการพัฒนาตัวเองยังไงให้ไปถึงจุดเป้าหมายที่ที่เราตั้งไว้ค่ะ
หลักคิดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจของผมมีอยู่สามข้อนะครับ เนื่องจากการเรียนในระดับปริญญาเอกเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีไม่ได้ง่ายนะครับ ก็คือหนึ่งจะต้อง อย่ากลัวในการทำงานหนักนะครับ เพราะสิ่งที่มีค่าไม่ได้มาง่ายๆนะครับ อันที่สองคือปัญหาทุกอย่างมีไว้เพื่อแก้นะครับ ไม่ได้มีไว้ให้กุ้มนะครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายที่ผมคิดเสมอคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ